มันยังไม่ชัดใช่ไหมว่าใครจะจะจะดูแลเรื่องของพลังงานให้กับชาวบ้านยังไงอืมไฟฟ้า
คือ ก็มีการเห็นภาพว่าค่าไฟกับค่าพลังงานมันสูงอันนี้คือที่ดีนะฮะ
อ่า
ที่ทุกพรรคการเมืองเนี่ยเริ่มเอาปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ย
อืม
กับธุรกิจเนี่ยมาแต่ว่าก็มีการพูดตัวเลขกันหลายพรรคพูดตัวเลขกันกี่บงกี่บาทนะแต่ว่าที่เราอยากเห็นคือวิธีการนะฮะว่าไอไอ
อ่าอ่า
การ
อืม
how to อ่ะคือวิธีการทำให้
อ่ายังไงมาทำยังไงว่างั้นนะอืม
ครับผมซึ่งอันเนี้ยมันมันจะเป็นอะไรที่จะดีมากต่อ
อืม
ความยั่งยืนในระยะยาวเพราะว่า
อืม
ถ้ามาลดค่าไฟโดยการใช้ภาษีภาษีหรือโยกเงินกันอะไรอย่างเงี้ยที่ทำมาเนี่ยครับ
อืมอืม
ผมว่ามันไม่ยั่งยืนนะครับผม
อืมเรียกว่าที่ผ่านมาเหมือนติดกระดุมผิดเม็ดไปว่างั้นเนี่ยนะฮะอืม
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อืม
อืม คือตอนนี้เนี่ยอยากจะให้พูดถึงแบบเรื่องความชัดเจนยังไงฮะอยากจะให้มีนโยบายออกมายังไงนะครับในภาคของอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม อืม อ่า ครับผม อืม
คืออย่างนี้ครับคือต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า
อืม
ถ้าเอาค่าไฟฟ้าก่อนละกันใกล้ตัวเรานะ
ครับครับ
ค่าไฟฟ้าเนี่ย บ้านเราแพงกว่าเพื่อนบ้านในนี้เป็นเรื่องที่ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
สาเหตุหลักๆเนี่ยมีอยู่ สามสี่ ข้อ
อืม
ที่ที่ทางสภาอุตสาหกรรมเคยเสนอขึ้นไปว่าต้องดูแลอย่างเป็นระบบอย่างแรกเลยนะครับเรา
ครับ อ่า อ่า
เราพึ่งแก๊สธรรมชาติมากเกินไปแล้วก็
อ่าในการทำไฟฟ้าอืมอืม
ในการทำไฟฟ้าอันที่สองนะครับเราก็ เป็นระบบ cost plus นะครับคือความหมายคือโรงไฟฟ้าบ้านเรานะครับมันประมูลทำสัมปทานโรงไฟฟ้าได้
อืม อืม
ห้าปียี่สิบปีสามสิบปีเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เป็นระบบ cost plus ความหมายคือผลิตต้นทุนค่าไฟเท่าไหร่ก็จะมี
อืม
margin ที่แน่นอนนึกออกไหมครับแล้ว
อืมอ่าฮะ
ผลักภาระมาให้กับผู้บริโภคประการที่สามเนี่ย
อืม
เรามี supply over demand อยู่ ตามสัญญาโรงไฟฟ้า
ไฟเหลือว่างั้นอืม
over demand ไปเหลือเยอะนะครับ
อืม อืม
อันนี้คือ fixed cost ค่าพร้อมจ่ายที่มันแฝงอยู่ครับ
อืม
ที่เราต้องถึงโรงไฟฟ้าไม่เดินก็ต้องจ่ายเงินนึกออกไหมครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามันไม่แฟร์ต่อผู้บริโภค
อืม อ๋อนี่ชัดเจนอืม
อ่านี่ชัดเจนนะครับผมคิดว่าซื้อรัฐบาลใหม่ที่จะมาครับต้องสามารถบอกได้ว่าจะทำยังไงกับ supply ส่วนเกินนี้
เออ
จะเจรจายังไงเพื่อทำให้ค่าพร้อมจ่ายเนี่ยมันเหมาะสมยิ่งขึ้นนึกออกไหมครับ
อืม
นะครับแล้วก็ ประการต่อมาคือเรื่องของการที่ อี แกป การไฟฟ้าผลิตซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจหลักของเรา
ครับ
ความมั่นคงด้านไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ตอนนี้เรามีแชร์เหลืออยู่เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ความหมายคือ
อืม
อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเป็นการพึ่งพิงไฟฟ้าเอกชน
เอกชนอืม
และการนำเข้าจากต่างประเทศ
อืม
มันก็จะมีคำถามว่า แล้วเวลามีปัญหาค่าไฟแพงต้องการให้ อี แกป มาแบกภาระ
อ่า
อี แกป เป็นหนี้ตั้งแสนล้านนึกออกไหมครับ
ครับ
อ่า
อือฮึ
คือมีแชร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องมาแบกภาระตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่า
มัน
โครงสร้าง
อืม
ให้
ไม่เป็นธรรมเนาะอือฮึ
ไม่ถูกต้อง
อืม
ทำแล้วก็เรื่องสุดท้ายเลยนี่ก็คือเรื่องของ เอ่อเราเชื่อว่าตลาดเสรีความหมายคือถ้ามีผู้ขายหลายราย ทั้งไฟฟ้าและพลังงานเนี่ยมันจะทำให้ราคาต่ำลงเพราะมันแข่งขันเสรี
อ่าอือฮึ
ทีนี้ไอ้ตัวไฟฟ้าเนี่ยครับมันมาตามสายส่ง
อ่า
ไอ้แก๊สธรรมชาติเนี่ยมันมาทางท่อ
อ่าใช่อือฮึ
มาขนทางรถยนต์มันไม่คุ้ม
อ่า
แต่ไอ้ท่อกับสายส่งเนี่ยมัน
ครับ
ผูกขาดโดย อ่าเพียงรายเดียว
อือฮึ
นะครับอ่าอย่างอย่างอ่ามันก็ทำให้การแข่งขันเสรีไม่เกิด
ครับ
พอมีอันนี้คือสิ่งที่เราเรียกร้องว่าควรจะมีระบบ Third Party Access ความหมายคือให้มีรายที่สามเนี่ยเข้ามามีส่วนใช้ สายไฟฟ้าหรือใช้ท่อแก๊สธรรมชาติเนี่ย ในราคาอัตราบริการที่เหมาะสม
อือฮึ
อันนี้คือทำให้ผู้แข่งพอมากรายถูกไหมครับ
ครับ
ประชาชนผู้บริโภคมีทางเลือก จะซื้อไฟฟ้าจากโรงไหนก็ได้ที่ราคาถูกกว่า
อือฮึ
ทุกวันนี้ เราโดนผูกขาดถูกไหมครับ
อ่าฮะ
มันมีทางเลือกไหมล่ะครับนอกจากหนีไปใช้พลังงานโซล่าร์
อืม
ซึ่งลงทุนหลักแสนนะฮะค่าครัวเรือนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าไอ้โครงสร้างเหล่านี้มันต้องการ
อืม
รูปธรรมในการแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรมว่า
อืม
ถ้าพรรคการเมืองจะเข้ามาบอกค่าไฟต้องไม่เกินสมมติว่าสามบาทสมมตินะ
อืมอืม
โดยมีวิธีการหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรบ้าง
บอก how to ให้หน่อยว่างั้นอือฮึอืมว่าว่าทำยังไง
ใช่ครับจริงไหมฮะผมคิดว่า ครับผม
อืมนี่นะฮะ
เราก็เลยอยากจะเห็นอ่าอ่าวิธีการที่สร้างสรรค์แล้วก็ จริงๆอันนี้ขออนุญาตนิดหนึ่งคือผมมองว่าเอกชนเองนะครับ
ครับ อืม
สภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสมาคมธนาคารไทยในนามกกรเนี่ย
ครับ
เราเสนอให้รัฐบาลจัดตั้ง กรรมการร่วมรัฐเอกชนด้านพลังงานหรือกรอพลังงานครับ
อือฮึ
ซึ่งมันจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐทั้งฝ่าย policy maker
อืม
ทั้งฝ่าย regulator ทั้งฝ่าย operator
อืม
แล้วภาคเอกชนที่เป็นทั้ง demand supply ในตัวเองนะฮะได้ลองมา ช่วยกันคิดระยะแผนระยะสั้นกลางยาวว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีความมั่นคง
อ่าฮะ
ด้านพลังงานเราจะมีราคาที่แข่งขันได้กับเพื่อนบ้าน
อือฮึ
อย่างไร ตรงนี้ก็ยังไม่มีการจัดตั้งนะฮะก็
อืม
ให้มันก็ทำให้ คุณก็ดูไหมฮะเวลา แต่ละกระทรวงคุยกันเนี่ย
ครับ
บางทีมันไม่มีคนฟันธงนะฮะ
อ่า
เพราะเรื่องที่มันเป็น gray area เนี่ยออกไปครับระหว่างกระทรวง
อ่า
A กระทรวง B เนี่ยนะครับ มันไม่
อืม
พลังงานมันไม่ใช่เรื่องของพลังงานเป็นเรื่องของเศรษฐกิจน่าจะรู้ไหมครับ
อ่าใช่ อือฮึ
อ่า
ทุกวันนี้ก็คือฝ่ายของพลังงานนี่ไม่มีภาคของเอกชนเข้าไป นั่งเจรจาอยู่ด้วยเลยใช่ไหมฮะหมายถึงว่าภาครัฐจะเอายังไงก็ก็ฟันธงมาเลยว่างั้นนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ถึงต้องมาพึ่งพาผ่านสื่อถ้าเกิดวันนี้ค่าไฟไม่เคยเกินทะลุถึงห้าบาทต่อหน่วยเนี่ย
อืม
เราก็ไม่เคยมามีเสียงพวกเราออกมาถูกไหมครับ
ครับ
ก็คงรับชะตากรรมต่อไป
รับชะตากรรมโถอืม
เนี่ย พอเรา <laughs> ฟังดูเหมือนกับเราทีนี้พอผมดีใจว่าพรรคการเมืองเริ่มสนใจ
อ่า
ศึกษา
คุยเรื่องพลังงานว่างั้นอืม อืม
ครับผมเราก็อยากจะเห็นการนำเสนอที่เป็นรูปธรรมที่ไม่ใช่ทำแค่เพื่อหาเสียงหรือการแก้ปัญหาระยะสั้น
อ๋อ
นะครับผมว่า
คือไม่ใช่แค่บอกว่าเดี๋ยวจะลดค่าไฟให้เดี๋ยวจะนั่นอะไรให้แต่เราอยากเห็นความยั่งยืนถูกไหมว่ามันจะทำอะไรหนึ่งสองสามอืม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็แล้วก็ผมคิดว่าวันนี้เองนะครับเอ่อถ้าเราเห็น นโยบายจากประเทศเพื่อนบ้านก็ดีคู่แข่งก็ดี
ครับ
พัฒนาแล้วก็ดีครับเขามีวิธีการมาตรการที่จะดูแลพลังงานในระยะยาวเนี่ยมากมายเลยนะครับ
อืม อืม
ผมคิดว่า เรื่องนี้เนี่ย ราชการเขาก็เก่งนะฮะไม่เขาไม่เก่งแต่การที่เขาอยู่เป็นแต่ละกรมแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขาไม่สามารถ
อืม
บูรณาการการทำงานภาพรวมได้
อืม
ดีนะ เพราะฉะนั้นการที่เรามาร่วมมือกัน
อืม
เพื่อประเทศของเราอะนะครับ
ครับ
ผมว่าและสื่อมวลชนสามารถเป็นกระบอกเสียงแทนประชาชนได้หรือถ้าอันนี้ออกมาแล้วใช้ไฟไปหา รายรายรายหนึ่งรายเอกชน
อืม
สื่อมวลชน ก็ต้องไม่ต้องเกรงใจถูกไหมครับเพราะเราคือต้นเราคือส่วนหนึ่งของผู้ถือหุ้นถูกไหมครับ
ใช่ฮะอืม
ผมเลยมองว่าการที่ทำให้มันโปร่งใสแล้วก็อย่าให้มีความไม่ชัดเจน อย่าให้มันมีความไม่เขาเรียกอะไรฮะเคลือบแคลงในข้อมูลต่างๆนะครับ
อืม
มันทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะครับนี่คือคิดอย่างนั้นนะครับครับผม
อื
ครับ
ม
อ่ะย้ำย้ำหน่อยได้ไหมครับว่าที่บอกว่าแบบการเมืองเนี่ยพูดไม่ชัดเรื่องนี้เนี่ยประเด็นไหนที่แบบรู้สึกว่าพูดแล้วมันไม่ชัดน่ะมันน่าจะต้องมีข้อมูลมากกว่านี้ครับ
อืม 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 ครับ
เอ่อตัวอย่างบางพรรคการเมืองบอกเลยว่า
อืม
ค่าไฟครัวเรือนนะครับจะให้ราคา ที่ไม่เกินสมมติว่าไม่เกินสามบาทห้าสิบ
อ่า
โดยที่จะติดตั้งโซล่าให้กับ
อ่า
บ้านนะครับ
อ่า
อ่าแต่ถามต่อมาคือแล้วเงินจะมาจากไหนฮะ
จะเอาเงินจากไหนมาว่างั้นเนี่ยนะอืม
ใช่ครับใช่ครับผมก็เลยมองว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย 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 สิ่งเหล่านี้เนี่ย
ครับ
สิ่งเหล่านี้เราจะแก้ปัญหายังไง
อือฮึ
ก็เลยอยากจะให้อยากจะให้ อยากจะให้ทางเอ่อทางทางพรรคการเมือง
ครับ
ช่วยกันช่วยกันนำเสนอว่า
อืม
ไอ้ถ้าเกิดคุณเสนอตัวเลขแล้วเนี่ยคุณเสนอบอกโซล่าแล้วเนี่ย
อืม อืม
คุณจะบอกเลยว่าเงินจะมาจากไหน
อืม
ตั้งให้บ้านใครบ้าง
อืม
ขนส่งหรือยังไงคือมันต้องชัดเจนให้เห็นเป็น
เป็นรูปธรรมเป็นทำได้จริงว่างั้นคือเราเองก็คงไม่อยากจะเห็นว่าลดค่าไฟให้เราแต่ก็ไปเอาเงินจากกระเป๋าเรานั่นแหละ
ครบวงจรเลย
ครับ
ใช่ไหมมาลดค่าไฟให้เราถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม อืมเอาเอาเอาอืมแต่ละพรรคการเมืองผมว่าก็น่าจะมีเขาเรียกว่าพวก
อืม
เอ่อนโยบายหรือยุทธศาสตร์ของพรรคอยู่นะ
ครับ
เอ่อเรื่องพลังงานก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับในระดับชาติเลยทีเดียวอืม อืมอืม
ครับผม
อืม
ผมก็เลยเอ่ออยากจะเห็นการนำเสนอปัญหาที่ที่ที่พร้อมทางออกที่ที่ดีนะครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยขออนุญาตว่า
อืม
เอ่อยังไงก็ฝากท่านพิธีกรว่า
ครับ
ช่วยกัน ผลักดันนะฮะถามคำถามพรรคการเมืองเลยว่าจะทำยังไงนะครับครับผมดีไหมครับ
อืม อืม อืม
อืมนะ
ดีครับอืม
ขอให้มีความชัดเจนหน่อยนะครับ
อืม
ในในในส่วนของ
อืม
อ่าค่าไฟตอนนี้เนี่ยกระทบกับภาคอุตสาหกรรมยังไงบ้างไหมฮะ
อืม
คือค่าไฟมันขึ้นมาสองครั้งติดต่อกันแรงๆนะฮะ
อืม
ถ้าจำได้เนี้ยก็คือเมื่อตอน งวด กันยาปีที่แล้วเนี่ย
อ่า
ขึ้นมา สิบเจ็ด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่าใช่อืมทีหนึ่ง
อ่า อ่าแล้วก็ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมกราอีกสิบสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
รวมเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์ครั้งนี้ลงมาประมาณ ตัวเลขประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจำไม่ผิด
อ่า
เนี่ยพอพอเบ็ดเสร็จแล้วมันขึ้นมาตั้ง ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นสินค้าตอนนี้มันขึ้นราคาไปแล้วครับ ขึ้นราคาไปแล้วนะครับ
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้ถ้าเราต้องการความชัดเจนว่าถ้าค่าไฟมันจะลงมา มากกว่านี้นะครับ
อืม
อ่ามันจะทำให้ ผู้ประกอบการที่จะขึ้นราคาสินค้าก็จะชะลอการขึ้นราคาสินค้าถูกไหมครับเพราะว่า
อืม
พฤษภาเนี่ยราคาค่าไฟจะลงมา
มา
นี่ผมคิดว่าอุตสาหกรรมเขาอยากจะได้ ตัวเลขที่มีเหตุมีผลนะฮะไม่ใช่ว่า
อืม
พลังงานพอตอนขึ้นเนี่ยบอกพลังงานโลกราคาขึ้น
อ่า
ก็ขึ้นไปแต่เวลาราคาพลังงานโลกมันลงค่าไฟไม่เห็นลงมา
ครับ อืม
ไม่เห็นลงมานะครับ
อืม
ก็เลยก็เลย
ครับ
ก็เลย อยากจะให้อยากจะให้ ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม
ช่วยกัน ช่วยกันผลักดันนะฮะให้ให้
อืม
ให้ให้ตัวเลขที่ออกมานะครับมันมัน reasonable แล้วก็ไม่เอาเปรียบใครรายหนึ่งนะครับมากเกินไป
อืม อ่า